ไขความลับพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มีความงดงามมากครับเนื่องจากว่า มีการลงรักปิดทอง เป็นรักโบราณนะครับ แล้วก็ทองโบราณด้วย การหลุดร่อนนะฮะก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ เนื้อหาสาระ ตามที่ท่านเห็นเลยนะฮะ ต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์นั้น ไม่สามารถจะไปโกหกได้อยู่แล้วนะครับ ใครเข้ามานะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าไม่ได้มีการ เผยแพร่เพื่อจะนำมาจำหน่ายนะครับแต่ว่าเป็นการให้ คนที่เข้ามาศึกษาสะสมนั้นมีองค์ความรู้ ไปพร้อมๆกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยผมใช้ กล้องที่ มีกำลังขยายสูงนะครับ ผมเห็นมีเพื่อนๆมาถามเหมือนกันนะว่าตกลงแล้วเนี่ยผมใช้กล้องรุ่นอะไรนะต้องบอกเป็นของจีนนะ เออ แต่ความคมชัดนั่นคือมัน มันเป็น สี่ เค นะครับตัวลำกล้องค่อนข้างยาวผมเคยถ่ายคลิป รีวิวแต่ว่ายังไม่เคยลงนะฮะ เนื่องจากว่า ยังไม่มีจังหวะเพราะว่า อยากจะ บันทึก พระที่เราสะสมเอาไว้แล้วก็นำมาเผยแพร่ให้เป็นองค์ความรู้เสียก่อน ดูแล้วเนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ เออ นี้เนี่ย พอมีคนเข้ามาศึกษากันเยอะนะครับผมอยากให้พิจารณาจากภาพประกอบดีกว่าเนาะ ไม่ได้มาชี้จุด เป็นจุดตายเลยนะครับถ้าเกิดว่าใคร มีความประสงค์แบบนั้นนะคุณสามารถเปลี่ยนผ่านได้เลยนะครับ ผมไม่ได้มาชี้จุดเป็นจุดตาย ให้คุณเห็นนะฮะแต่ผมให้ เห็นเนี่ยถึงเนื้อหาสาระธรรมชาติขององค์พระ นะฮะ ของรักเก่า นะครับ ที่ผมสังเกตดูนะครับพระสมเด็จวัดระฆังที่ องค์ไหนที่ลงรักเนี่ย ผมมีการปิดทองเนี่ยเนื้อจะละเอียดมากนะ ผมพยายามที่จะพลิกดูขอบข้างแล้วนะก็จะไม่เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังที่ไม่ได้มีการลงรักนะ องค์ที่ไม่ได้ลงรักเนี่ยหมายถึงว่า เราพิจารณาขอบข้างนะซ้ายขวาบนล่างเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยการยุบตัวครับ แต่องค์ไหนที่ลงรักนี่นะ ไม่ค่อยเห็นนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆดูมุมนะฮะมุมขององค์พระเนี่ยเหมือนจะถูกฝนไป นะตามความเชื่อของคนโบราณเนี่ยนะว่าก็จะใช้ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยในการรักษาโรค นะตามความเชื่อของโบราณที่มีการบันทึกมานะ ผมก็บอกว่าผมเกิดไม่ทัน นะ แต่ คนโบราณ เขาเล่าสืบต่อกันมา เราจงอาจารย์ที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยก็จะมาเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้แหละ นะฮะ แต่ทีนี้ วิทยาศาสตร์ไม่โกหกนะฮะในนั้นกล้องที่มีคุณภาพสูงเนี่ยที่ฉายเห็นเนี่ยนะ ก็เปรียบเสมือน เป็นครูแล้วกัน ให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะว่าเนี่ย พอมีกำลังขยายสูงแล้วเนี่ย ความสวยงามของ พระสมเด็จพระระฆังองค์นี้นั้นเป็นอย่างไร ผมค่อยซูมเข้าไปนะครับจากเมื่อสักครู่นี้นะคือว่าเรายังไม่ได้มีการซูมนะ แล้วเดี๋ยวจะมีการปรับโฟกัสให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น นี่ ดูฮะดูเนื้อหานะครับ แล้วดูทองเก่านะดูรักเก่านะการหลุดร่อนนะ เออ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับผม เรียนสายวิศวะนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานศิลปะเลยแต่ว่าเราชอบงานพุทธศิลป์ โบราณอยู่แล้ว นะครับศึกษาสะสมพระเครื่อง อยู่แล้ว นะครับยิ่งมาเห็นหรือว่าได้ศึกษา องค์พระที่ มีความงามขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ปลื้มปริ่มนะฮะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดให้กับ คนรุ่นหลังเนี่ยได้ติดตามกันด้วยแล้วกัน นะครับดูฮะ ทองโบราณเนี่ย งดงามมากครับ งดงามมาก องค์นี้ก็ยังอยู่กับผมนะ ผมเป็นผู้ครอบครองอยู่นะครับ เนี่ย ให้ดูถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างแล้วกันผมยังมีองค์ที่ลงรักอีกอีกหลายองค์นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไม่ได้มีการบันทึกกันมาเอาไว้ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามกัน นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับใครที่ดูแล้วเนี่ยทนไม่ไหวเนี่ย ก็เปลี่ยนผ่านได้ครับถ้าเกิดว่าคุณเชื่อของคุณคุณมีผ้าของคุณคุณบอกว่าผ้าคุณแท้ก็ให้คุณไปอยู่ของคุณ นะครับ อันนี้ต้องให้ คนดูคน ศึกษาสะสมเนี่ยเขาเป็นผู้พิจารณาเอาเอง นะ มีแบบชอบหรือไม่ชอบ นะ เพราะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นหลังๆอย่างผมเองก็เกิดไม่ทัน นะครับแต่เรารู้ว่าเราที่มาเราได้มาจากใคร พระองค์นี้คือจากอาจารย์โคสิตเจ้ากรมบางขุนพรหมนะฮะ นะ ซึ่งท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับตกทอดมานะครับ ผมก็มีโอกาสได้ ได้รับมอบจากท่านนี้นะฮะ แล้วองค์นี้ผมชอบมากนะครับชอบมากเลย นะ ที่บอกว่าชอบเนี่ยเนื่องจากว่า เราเห็น การหลุดร่อนของลักเก่าแล้วเนี่ยโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง ทองโบราณเนี่ยจะ สุกสวัยเหลืองอลามอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอออายุพระร้อยปีขึ้นนะครับ ถ้าเกิด พูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ร้อยปีขึ้นนะฮะ ดูเนี่ย ผมก็พยายามสาดส่องไปตามจุดต่างๆนะ แต่อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดูฮะดูเนื้อเนื้อหา นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายขอบข้างให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไล่ดูนะ ไล่ดูคลิปที่ว่าผมลงผ่านๆมาเนี่ย ก็จะพบว่าผมก็จะถ่ายขอบข้างให้ดูด้วย นะครับแต่นี้จะเป็นการเจาะลึกให้เห็นนะ นี่คือด้านหลังแล้วครับ ด้านหลังขององค์พระละ นะครับ ก็เห็นนะว่ามีรอยหลุดร่อน ขององค์พระเนี่ยออกมานะครับ นี่ พยายาม เคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆนะครับ คือผมก็ยังไม่ถนัดนะ เอ่อการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะดู งงๆทิศงงทางหน่อย นะครับ เพราะว่าเพิ่งใช้กล้องเหมือนกัน นะจริงๆคลิปนี้บันทึกไว้นานมากแล้วครับ เพิ่งมีโอกาสได้มา มาทำแล้วจะเผยแพร่นี่แหละ นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดทำคลิปไขความลับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ไหนนะ ปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมาก ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะ ต้องใช้วิจารณญาณ นะ ผมเป็นผู้ที่เริ่มสายศรัทธามีความใฝ่ฝัน นะครับศึกษาสะสม นะ อืม นี่ครับ ใครเข้ามาก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะฮะ นี่ ดูขอบครับนี่เห็นเนื้อหามวลสารเลยเนี่ย ดูเนื้อหามวลสารครับ คาดว่าพระองค์นี้จะถูกฝนด้วยครับ ผมเลยเห็นเนี่ยเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย เห็นเนื้อมวลสารเลยครับ นะเห็นเนื้อหามวลสาร นะครับ อ่านี่ลองเจาะนิ่งๆนะ ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันครับย้อนดูได้นะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ